สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้พาพี่น้อง เอา มาดู KOMATSU ครับ พี ซี สองร้อย ทำการตักครับตัวใหม่ล่าสุดเลยของ KOMATSU นะครับ วันนี้ลม แรงครับแดดไม่แรงเท่าไหร่นะครับก้อนเมฆเยอะครับวันนี้ พี่น้องมาดูมุมไกลๆนะครับเอา ซูมเข้าไปหน่อย โอ้รถติดคิวค่อนข้างเยอะครับ วันนี้ขาโหดนะครับทำการตัก เอา ตามคิวนะครับ ถึงแม้ว่า คุณกำลังจะทำอะไรอยู่ คุณไม่ว่าง <laughs> นะครับ ผมก็ต้องรอคิวคุณก่อนครับ เราไม่มีการแซงคิวกันนะครับ โอ้ไม่มีกระจกครับ กระจกแตกมันนะวะ พี่น้องมาดูการทำงานของ KOMATSU ครับ ในคลิปนี้นะครับ โอ้ ตักโดยขาหดหจกสังวานสาคิดนะครับ เอา หรือว่าทีมงานวัชระ เมืองขอนแก่นครับ เอาทะเบียนขอนแก่นก็ต้องขอนแก่นเหรอเนาะ ถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ ก็ ทำมาหลายงานแล้วครับงานแบบนี้นะครับ ทางงานรับทุกงานครับไม่ว่าจะเป็น งานบงงานบวชงานตรงงานแต่งโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่วงหมอลำ เห็นคนขับคือโตกงมาลำมูถือๆว่าก็เลยว่าไป รับทุกงานครับโดยเฉพาะงานหลวงครับเนี่ย ลูกลัง ก็ขนอยู่นะครับลูกลังทำถนนอะไรอย่างนี้นะ ขนทรายขนหิน มีกล้องหลังนะครับรุ่นนี้ กระจก โอ้ให้มาเยอะครับกระจก อ้าวยังอยู่ครบนะครับยังไม่ได้ อ่าปีกัน แตกหักครับระหว่างปฏิบัติงาน เอาถ้าแตกหักได้นี่งึดแล้วเว้ย เพราะว่าไม่มีต้นไม้ให้ชน <laughs> นะครับ เออโอ้ เบิ้ลไม่ตัดแต่สับกระโดดป่ะนะ เออ จวดเหลือเกิน จวดก็ เอ็ม หก ป่ะนะ เอามาดู เอานันนันนภัสก็เข้านู่นครับ เจ ซี บี ครับเนาะอยู่ไกลๆนะครับ เนาะเอามาใส่แล้วก็ตักออก ผมก็ยังงงอยู่นะ เสียเวลาดินี่ครับ น่าจะไม่มีที่ให้เอาครับก็เลยไปเอาตรงนั้น เพราะว่าดินโอ้ที่ต้องทอยขึ้นไปฝั่งนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะครับ ต้องทำงานไปพร้อมๆกันครับรถขุดแต่ละคัน ฮะ คันนี้ก็ เอ็ม หก ครับหมายเลขสี่ นะครับ รหัส ดี ที นี่โอ้ผ่านการวิ่งงานหลวงมาแล้วตอนนี้ ตั้งแต่สมัยอัน เขาเริ่มเฮ็ดถนนในลายมัน เมื่อประมาณ สองปีสามปีที่แล้วครับ เอาชมไปบ่นไปครับ ถ้าไม่พูดเลยก็ เดี๋ยวก็ว่าไม่พูดอีก <laughs> นะครับ เอาพูดสักหน่อย เอา พูดสักหน่อยพอเจ็บคอ นะครับ ถึงฤดูกาลวิ่งว่าวแล้วครับนี่โอ้ อากาศกลางคืนก็หนาวมากครับเมื่อคืนก็หนาวครับเย็นมากนะครับ เห็นแต่ทีมงานกับ สุมกองไฟครับนี่อยู่ข้างสระนี่ เมื่อคืน นะครับ ซุมนี้เที่ยวเขาในเมืองนี่เว้ยป่านมา บ้านหลังที่สองแล้วค่อยก็ได้ นะครับ มาบ่อยเกินครับ จนทุกวันนี้ตลาดนัดบ้านตัวเองไม่ได้ไปสักทีครับมีตลาดนัด หนึ่งสัปดาห์มีสามวันครับวันเว้นวันนะครับทุกวันก็มาจัดตู่แทบทุกวันน่ะ นะครับ การขุดลอกก็อยู่ในอำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับพี่น้อง YouTube ที่สนใจนะครับยูทูบเบอร์ที่สนใจก็มาได้ครับเนี่ย นะครับ ขุดมาได้ประมาณ เข้าเดือนที่สองครับเนี่ยอีกประมาณ หนึ่งสัปดาห์ก็เข้าสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ KOMATSU นะครับที่ผมพาไปดู นะครับที่เพิ่งจะเปลี่ยนเร็วไปเมื่อกี้นะครับนั่นคือรถที่มาคันแรกครับแล้วก็ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ เออ อี เอ็กซ์ สองร้อยขีดห้าครับมาครับมา ตอนแรกผม ผมนึกว่ามามามาเคลียร์ขอบสระมาตีป่าเฉยๆนะครับไม่คิดว่าจะเป็นงานขุดลอก ที่มีขนาด ใหญ่แบบนี้นะครับ คันนั้นก็มาน่าจะได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันครับเอามาจอดไว้เป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะมีรถ เข้ามาทำนะครับ แล้วก็มีโกเบโก้ครับมาจอด หลังจากนั้นนะครับโกเบโก้ของ หจก วัชระนะครับ ก็ ก็นึกอยู่นะเพราะว่ายังยังไม่รู้ว่ารถใครเป็นรถใครครับตอนนี้ ครับโกเวโก้ นะครับ สติกเกอร์ก็อ่านไปบางทีก็ไม่ถูกนะบางทีเพราะว่าสติกเกอร์ เพราะว่ารถบางคันก็จะซื้อซื้อมือต่อมือมาครับ อืม ก็ที่ตักอยู่ทีมงานนี้ก็หลักๆก็มีวัชระนะครับแล้วก็ หจกสมยนต์ครับ โอ้ ขุดหน้าเป็นคู่เบิดแหละครับผมเนี่ยโอ้ยจะธรรมดาที่ไหนนะครับเพราะว่าลูกลังผมเนี่ยโอ้แกมเอา สต็อกไว้เยอะมากครับ อ่ะ อันนี้ก็สองร้อยสิบครับ หก ดี สิบเจ็ดนะครับ อ่ะไม่กล้าเปิดประตู แรงนะ อายผู้สาว นะครับ เมื่อจอบบนท่านชินอยู่ติดกันนี่ นี่ครับตะกี้กอายขึ้นในบ่อยู่ผู้เดียว คัน คันคนหลายๆก็บ่กล้าเว้าดอก <laughs> คัน คันคันนั่งอยู่ผู้เดียวจังซี่ก็กล้าเว้าอยู่ <laughs> นะครับ ชมยาวๆเลยครับคลิปนี้นะครับ โอ้ โอ้รถแรง ไปแล้ว